จัดให้ตามคำขอครับพี่น้องปิ้งอึ่งอึ่งครับพี่น้องนี่นี่ครับพี่น้องอ่ะปิ้งอึ่งเด้อพี่น้องกินตัวน้อยไว้ซ้ำได้กินตัวใหญ่ครับพี่น้องเอา
ส่ำนี้ก็อึ่งคือกันล่ะ
พร้อมแจ่วแมงดาครับแจ่วแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อใส่เลยล่ะพี่น้องคำแก้วหอมๆปานนี้รูปพัด
กินแล้วก็ไปประชุมผู้ปกครองพี่น้องนี่ลง พอ ก็มีอันนี้เจ้ามีอันนั้น ไปกินกับบักถั่วเว้ย มาเด้อพี่น้องมื้อนี้
ปิ้งอึ่งครับอันนี้ปิ้งอึ่งพี่น้อง
ปิ้งอึ่งบ่ได้ปิ้งบ่มเด้อพี่น้อง ใส่ขี้ออกอย่างดี
ใส่
อึ่งอึ่งอึ่งพี่น้องอึ่ง
อึ่งแห้งครับพี่น้องพากันไปไต่
อึ่ง
กินอึ่งหน่อย
ก็บ่แห้งปานใดได้หลายปุ๋ยฝนตกอยู่แต่ว่าหั้งบ่มันฮ้องอยู่ล่ะแต่ว่าหั้งบ่ได้อึ่งเฒ่าบ่ได้แต่อึ่งย่างพี่น้อง
อึ่งหน่อย อ่ะกินตัวหน่อยไว้ซ้ำได้กินตัวอึ่งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ท่านได้มีอันอึ่งไข่อยู่พี่น้อง กินอึ่งนี่ก่อน
น้ำบ้านเฮาฝนก็ตก
แต่ว่าใกล้สิเห็นแล้วล่ะอึ่งไข่อะ
สวัสดีครับมิตรตัวแดนแฟนที่คนฮอดสุขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้า
บ่าวปุ้ยจุปาครับผมมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับจัดให้ตามคำขอครับพี่น้องปิ้งอึ่งอึ่งครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องอ่ะปิ้งอึ่งเด้อพี่น้องกินตัวน้อยไว้ซ้ำได้กินตัวใหญ่ครับพี่น้องเอา
ส่ำนี้ก็อึ่งคือกันล่ะ
พร้อมแจ่วแมงดาครับแจ่วแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อพร้อมลวกผักครับลวกกะหล่ำครับลวกปักแข้ง แล้วก็ลวกผักบุ้งครับพี่น้องผักกาดแซ่ผักกาดหินบ้านเฮาเพิ่นเอิ้น หอมๆแจ่ว
แจ่วแมงดา
แม่แจ่วแมงดาครับของแท้ต้องเป็นตัวจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เอ้ย
มา ของแท้เฮ็ดเองสดสะอาดปลอดภัย ไร้สารพิษ
มาพี่น้องมาขออนุญาตบาดค่ำครับเอาแมงดาออกจักหน่อย
อันนี้ผิดแน่ตั้งแต่แมงดา บ่ไล่ออกแล้วแต่มันเป็นเป็ดอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง ตอดนี่เว้ย
เข้าโรงพยาบาลหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไอ้ปุ้ยเราแพ้ <laughs> แมงดาแล้ววาสนะ อ่ะ
มาพี่น้องมา
อันนี้เอา
แม่วสินจำไป
บ่จำให้จักตัวนะ
จำให้เพิ่นต้นหนึ่งไว้เลยจัดไป
เอาผักห้อง
พร้
นี่เอาวางต่อนี่
อมผักเด้อพี่น้องเด้อ
เอาวางหาก อันนี้ เกษตร
อ๋อ ไก่ยังน้อยก็ร้อยหลังมาเลยพี่น้อง
บ่มาดอกเอาวานเขาให้เรียบร้อย
จำ
กินข้าหีบบ่ได้เด้
งานเพิ่นว่าสิได้ลูกแม่ยิงบ่
บ่แม่น
บ่คือน้องงัวบ่
บ่เฮามันเซาได้ลูกแล้ว
โอเคมัน
เฮา นี่เซาได้ลูกแล้วไอ้ปุ้ยคันเอาอีกก็ได้อยู่
เอามาลูกบ่เป็นเด้
จักล่ะหาเที่ยอยากได้เมียใหม่
แหม บ่เอาดอกขี้คร้านเลี้ยงแล้ว ปวดหัวแล้วพี่น้องเอ้ย
ให้เขาเลี้ยง
ให้เขาเลี้ยง มาเด้อครับแฟนครับสู่หม่องสู่บ่อนครับหาผ้าขาวผ้าปลากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พร้อมปิ้งอึ่งครับปิ้งอึ่งพร้อมแจ่วแมงดาพ่อน้อยซอยเดิมครับ
กินเลยกินเลย กินเลย
มาใส่เลยล่ะพี่น้องคำแก้วหอมๆปานนี้รูปพัด
กินแล้วก็ไปประชุมผู้ปกครองพี่น้องอยู่โรงเรียน น้องวันศิลป์
หอม
สิเปิดโรงเรียนแล้ว ขี้คร้านบักใหญ่เด้เพิ่นน่ะ หยุดโดนพี่น้องเอ้ย หยุดโดนหลายอ่านชื่ออ้ายก็บ่ออก ใครอยู่อ่านชื่อเจ้าของจำชื่อเจ้าของได้บ่บุว่า
อืม
<laughs> เขียนแต่โดนแล้ว เขียนชื่อเจ้าของแต่โดนแล้วแหม ลืมชื่อเจ้าของ <laughs> หรือว่าจักนั่นเนาะ
แจ่วหอมครับพร้อมปิ้งอึ่งแล้วพี่น้อง
ปิ้งอึ่งก็บ่มีอึ่งไข่
ลวกผักบุ้งครับ
พอ
ตัวน้อยมันเด้อพี่น้อง
หว่านข้าวให้กินแล้วยังมาอยู่
กะหล่ำลวกเด้อพี่น้องเอ้ยแม่
สนจิตสนใจแจ่วแมงดาก็เพจพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ อาหารอีสาน แอดไลน์แอดพ่อน้อย123จ้ะ
อืม
แมงดา
หอม
จะโตหอมนี่
มันแบบ หอมจนหึ่น
มื้อนั้นเราป่น แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักขมิ้นบ่ทันป่งเด้อพี่น้อง
ปรุงนำบ่ทัน
<laughs> ยายหูแล้วมาเจ็บมื้อวาน ปันกันกินพี่น้องคราวเดียวมันก็แตกขึ้นดอก
ผักบ้านๆเรานี่ แซ่บพี่น้อง
ข้อยมีอันนี้เจ้ามีอันนั้น เปลี่ยนกันกินแลกกันกิน นี่แล้วมีผักกาดจั่งซี้เราก็ไปเอามา ไปขอเลา
โอ้ผักบุ้งแน่นอนอีหลีพี่น้องเอ้ย
บักแข้งก็ดกหลาย คำโตเลยติ
อืม
ไปกินกับบักถั่วเว้ยแจ่วพอน้อยก็มีตั่วว่ะ เข้ากันดีปานหยัง
หอม
ผักบุ้งก็ผักบุ้งป้ามาให้ บ้านละพุ่น
แซ่บมันเนี่ย จักสิเว้าอิหยังพี่น้องเอ้ย ต้องสัมผัสด้วยตัวเอง จั่งสิรู้จักรสชาติ ความหอม ความมัน ความนัวของลวกผัก
นี่บุญบั้งไฟบ้านนาเราอะ ไปเอาบุญเด้อพี่น้อง เบิ่งบั้งไฟ บั้งไฟล้านติปุ้ย
ไฟล้าน <coughs> ไว้สิไปเอาบุญกับพุ่นล่ะครับพี่น้องพ้อกันอยู่วัดพุ่นล่ะเด้อ
ทำเหมือนบ้านเราเนาะ
แม่น
เพิ่นอยู่วัดติปุ้ย
เอา
โอ้วัดเด้เนาะเพิ่นได้ตั้งบั้งไฟอยู่ข้างวัดนี่เนาะ
ข้างหนอง
ข้างหนองนะ เนาะวัด มันขบวนแห่งาม เอาบ่แม่นบั้งไฟอิหยังคันอันของโชคเจริญ เพิ่นสิไปนั่นอยู่
บั้งไฟใหญ่นั่นล่ะบั้งไฟล้าน
บั้งไฟ10 ล้าน เอิ้นเจ้เพิ่นแหน่น่ะ
มาเด้อครับเจ้
เจ้โชคเจริญ <laughs>
เจ้โชคเจริญ กินปิ้งอึ่งนำกันเจ้ครับ เจ้เลาผู้งามใจดีจ้ะ
ใจดีตั่ว
แม่น
มันในเมียงก็เมียหยังเกาะ ร้านทอภูษา
ร้านทอพุทรา
มื้อนี้ได้หยังกินพะนะ
ข้าง <laughs> ข้างบขส.
<laughs> ไปบัดใดก็ได้ มื้อนี้เฮ็ดหยังกินพะ
<coughs> อึ่งเจ้าคือหัวสักลงพะนะ
<laughs> ว่า
<laughs> เราบ่รู้จัก
กินดีๆบ่ได้ติ
อึ่งจั่งใดคือหัวสักลงแต่หมู่เจ้ากินจั่งใดวะลอม ฮ้วย <laughs> โจมแอวขึ้นคาบตึบโลดล่ะซั้นเนาะ
ค่าสิฟ้า เขียนอีหมวกมีพี่น้องเคย จำข้างถ้วยลง
อืมเหรอ ผู้หนึ่งจำขึ้นผู้หนึ่งจำลง มันได้คือเก่าแล้วพี่น้อง ลวกผัก ลวกผักบุ้งนี่หวาน ยำง่ายพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจะมัก ลวกกะหล่ำก็หวาน <coughs>
มาผู้ขอมาว่า กินกับยายเฒ่า
ไปเอาเหล้ามากินจักมื้อ
อยู่ไปกินนำเลาพู้นล่ะ
บ่ได้เห็นเลาโดนน่ะ
แต่ว่าเลา อั่น บ่อั่น แข้วบ่ดีปานใดพี่น้อง
บ่เป็นหยัง
ต้องหาแนวอ่อนอ่อนให้เลากิน
ต้มข้าวหั้นแหล้ว เริ่มแล้ว
มานี้บักคำแป บักคำแป หมาน้อยพี่น้องชื่อว่าบักคำแป เอาเนี่ย ดูดีๆ หม่อๆแม่ๆ ไปหาอะไรไก่ มันผ่านตาหน่อยเลย
พานหนูคือกาแฟเขาเด้อพานไก่เจ้าของ
กาแฟกับผ่านไก่มาก่อน หยัง มาแล้ว ท้องเพิ่นคือร้อนแต่เบิดๆอยู่ อยู่หั่นล่ะ เว้านำแหน่
อึ่งกับมัน มาเด้ออายุไปจั่งใดเนาะคือมิสซีรีส์แต่ มาได้อดเลยอดกินปิ้งอึ่ง คืนโทรมาเล่นนำ
ไปบอกเพิ่นนั่นกดไลค์ให้เด้ กดไลค์ให้น้อง แฟนคลับซุหม้องซุบ่อนจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามติดชม ที่มันกินปิ้งอึ่งนำกัน
ปิ้งอึ่งมันครับ
สิสั่งแจ่วพอน้อย บ่สั่งก็ ขอบคุณหลายๆคือกันจ้ะที่เบิ่งให้ เฮ้ยมีแต่ตัวมัน คั่วออก พวงมันแหม อ้วรั่วอยู่ พวงมันอึ่งพี่น้อง
ถือว่าเข้าท่าครับ <coughs> อาหารบ้านๆเฮาครับอาหารอีสาน บ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนากรุงเทพกรุงไทยโดนไปนอกขึ้นฮอดลวกผักมี4ใบบ่พี่น้องปลาแดกบอง
กินหอดอึ่ง
แมงดา
กินอึ่งบ่
แมงดาเถือกล้วนๆ
กินได้เป็นตัว
แม่น หอมพร้อมเนาะ
อืม อืม
ตำไทยตัวนั้น ตัวใดตำหอมตัวนั้น
นี่เอามาโชว์
<laughs> อื้อมันเจ้าจะมาอีกบ่ว่าเลย <laughs> โอ้อึ่งมันคัก
ใส่หลายมันก็
ใส่พอหอม
คันเป็นตัวเถิกพี่น้อง
มื้อนั้นน่ะบ่ฟักใส่หลายมันมีตัวแม่นำเด้พี่น้อง
คน ตัวแม่
มา
ตัวเถิกบ่หลาย ตัวแม่มันไข่มัน อ่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ หมดพอ
สเต็กมาแลกก็บ่ยอมสิว่าเดะเจ้าเป็นจั่งใดบุสเต็กพี่น้องเอ้ย บ่เคยกินจักเที่ย
แล้วเฮ็ดให้กินบ่
เป็นจั่งใดอะ
แล้วสิเฮ็ดให้กินจักมื้อ
แต่ว่าปิ้งอึ่งว่ามันคักอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ปิ้งอึ่งปิ้งกบบ้านเฮาโอ้
มันต้องกินหลากหลาย
ครับ <coughs> จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อครับผู้ใดพาพี่พาน้องครับกินข้าวยามเว็นยามคืนครับพี่น้องเปิดพ้อยามใดเห็นยามนั้นครับพี่น้องบ่เปิดบ่เห็นซะเลยครับพี่น้อง จั่งใดมาเด้ออ้ายหยังก่อนเราอยู่บ้านน้อง
ไอ้สยามไอ้สยาม
ภูมิย่าง ไอ้สยามมาเด้อไอ้สยามเด้อ ไอ้สยามบ้านน้องคูย่างเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณได้เด้อที่ติดตามที่ชมให้ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยสุขสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยพ่อแม่สินครับก้าวกวัสวีเดชสวัสดีครับผม
จ้า
จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ